เมื่อชีวิตบนโลกนี้คือนรกในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงมหาปริลาหะนรก ซึ่งเป็นนรกขุมหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนแสนสาหัส โดยเปรียบเทียบว่า นรกนี้ไม่ได้มีแค่ในภพหน้าเท่านั้น แต่มีอยู่ในโลกมนุษย์ด้วย ในนรกนี้ สิ่งที่รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหกได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ จะมีแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ และไม่น่าพอใจเท่านั้น ตาเห็นแต่สิ่งที่ไม่ชอบ เช่น เห็นภาพที่ไม่สวยงาม น่ากลัว หรือน่ารังเกียจเป็นต้น หูได้ยินแต่สิ่งที่ไม่น่าฟัง เช่น เสียงด่าทอ เสียงนินทา หรือเสียงที่ทำให้ไม่สบายใจเป็นต้น จมูกได้กลิ่นแต่สิ่งที่ไม่น่าดม เช่น กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นไม่พึงประสงค์เป็นต้น ลิ้นได้รสแต่สิ่งที่ไม่น่ากิน เช่น รสชาติที่ไม่ดี หรือรสขมเป็นต้น กายได้สัมผัสแต่สิ่งที่ไม่อบอุ่น เช่น ความเจ็บปวด ความหนาว ความร้อน เป็นต้น ใจรับรู้แต่สิ่งที่ไม่สบายใจ เช่น ความคิดลบ ความเศร้า ความกังวล หรือความทุกข์ต่างๆ เป็นต้น กล่าวโดยสรุปคือ ในนรกแห่งนี้ ทุกอย่างที่เข้ามาทางประสาทสัมผัส ล้วนแต่เป็นความทุกข์